อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ติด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 
นี่ครับนี่อุ้ยตัวได้อยู่นะ
ตัวใหญ่
พบกับช่องมอจอนะแต่ว่าวันนี้ เปลี่ยนแนวมาหาอยู่หากินแบบ ใช้อะไรนะกับดักหนูนะครับเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะ
ใช่
เป็นมือสมัครเล่นนะเดี๋ยวจะพาไปดักนะครับว่าไงนะครับ แรกนะครับคือจุดนี้
ใช่
นะ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวหนูมันจะเดินมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วก็เดินออกมาปุ๊บอันนี้ก็จะ
ครับ
ปั๊บ ติด นะครับ
นี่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 
อันนี้คือบ่วง
ใช่บ่วงลวด
ลวดนะครับ
ใช่
เนี่ยนู่นเจ้าของหนามาแล้วครับนู่น
นู่นนู่นผมชี้ไปนู่น
ชี้ว่าอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวผมไปดัก
โอเคลุย แยกทุกคนแบบกันนะครับ อันนี้
ใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ไหม
ยังไม่ทำรู เพราะว่า นี่
เพชรบุรีค่ะที่ฉันรู้อยู่เพชรบุรีค่ะ
นะมัน น่าจะมาดักทางนู้นนะครับ
ใช่มันเพิ่งจะมาขุดจะมาสร้างรูแต่ว่ายังไม่ทำอันนี้แน่นอน1,000,000%
เดี๋ยวทุกคนมาดูครับตอนนี้เขาบอกว่า1,000,000%
ด่านนี้
มีแน่
นี่พันนี้ครับ
อ๋อ
นี่ ข้างพันนาทะลุนี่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 ดูด่านทุกคนนี่นี่นี่
นี่นะ
นี่พันนี้คือ1,000,000%นี่รอยเท้า นี่
นี่เคยมีผลงานไหมครับวันนี้ เคยได้ไหม
ได้ครับ
เคยได้แล้วนะโอเค
นี่นะครับผม
ไปกันต่อ
ใช่
ไปให้
นี่นะครับการดักนี่ พอเราก็ทำการรื้อหญ้าตรงนี้ออก ไปนี่นะครับ ทุกคน
แต่เขาไม่ดักในรูกันใช่ไหมส่วนมากอะ
เขาดักดาน
ทาง
นี่นะครับทุกคน
นี่ก็เป็นทางเดินมานะ
ใช่ แต่ปัญหาคือว่า มันจะอยู่ให้เรารู้ว่าเพราะดินมันนิ่ม ของถ้าดินมันแข็งๆมันดักได้ตลอดแหละ
ตัดไม้หมดแล้วเหรอ
แล้ว
เหลือแค่บวงเหลือแค่บวงสองอัน
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นี่ นี่
ต้องมีเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ทะลุกันครับนี่ตีนไม่ดีกว่า เห็นไหมนะ นี่ ดูว่าช่องเขา
คุณไม่ยอมวาง น้อยสุดก็90
นี่ก็เป็นเวลา 20:38 น.นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกู้หนูที่เราดักกันไว้เมื่อเย็นนะครับ เราไปลุ้นด้วยกันว่าจะได้หรือไม่ได้
ใช่
ไป
นี่
ขึ้นไหนยู อ๋อหมูลั่นฟรีครับทุกคน
ฮะ
ลั่นฟรี
อุ้ย
นี่
ลั่นฟรีนะคะ
แสดงว่ามีตัวผ่านนะครับนี่
ใช่
ลั่นฟรีนะคะทุกคน
อุ้ย
ฟรีฟรีฟรี
มีตัวผ่านแต่ไม่ติดนะคะทุกคน
นี่ ทำไม แสดงว่ามีหนู
อุ้ยลั่นครับมีหนูแน่นอนครับ
ใช่ เอา
นี่
ลั่นไปแล้วนี่
ขึ้นใหม่ก่อน
มีหนูนะ
เปล่านะ
อยู่
มีไหม
ติดแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ติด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 
นี่ครับได้ตัวครับ นี่อุ้ยตัวได้อยู่นะ
โอ
ตัวใหญ่
้
ก็คือ
อันนี้เขาเรียกหนูอะไรหนูพุกใช่ไหมทุก
ได้อยู่นะ
ใช่ต้องขอ
คนนะคะทุกคน วันนี้เรามาดักหนูนานะคะ ที่บ้านลาดนะคะ ทุกคนได้ตัวนะคะ
ใช่
ทุกคนนี่
ได้ตัว
ได้ตัวนะคะ
นี่
โอเค
หนูพุกครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม รอบแรกนะครับ1 แต้มนะอันนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับเป็นการกู้หนูรอบสอง ไปดูกันทุกคนไปดูพร้อมกันไป
อุ้ยติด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 
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยได้ไว้
ใหญ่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 
เว้ย ไอ้กับนี้ที่ว่าที่ตอนแรกนี่คือว่าที่
ใช่ลั่นฟรีนะครับทุกคน
ลั่นฟรีไปนะรอบหนึ่ง
นี่ติดแล้วนะครับ นี่
นี่นะฮะ
โอ้ หนูพุกหนูพุก มัน
นะครับ
อุ้ยอันนี้ยังไม่โดน
ตัวนี้เป็นไง
นี่นะ อยู่อุ้ยติดติดติดทุกคนนี่นี่
ติดอีกแล้วนะฮะอุ้ยอุ้ย
นี่ทุกคน
อุ้ยไหน
นู่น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 
ชิดย่อย
ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
เอา หยิบ นี่
อุ้ยนี่นะทุกคน
ตัวที่สองนะครับโอ้โหตัวนี้โอ้โห ตัวใหญ่วะ
ใหญ่
ตัวนะทุกคน ไฟใหญ่นะฮะ มันหมายครับแก้วครับ อันนี้ถือว่า ได้เรื่องฮะ
โอ้โหดูดิคน
ไหน
ดู
ไหม ยัง
จังบ้าเลย
ทำไมอ่ะ
นี่มันดันออกนี่มันไม่ขึ้นปีนี่
เหรอ
นี่
อ๋อไม่สับเหรอ
มันดันขึ้นข้างบน
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็คือหนูมันซนไง
อ๋อ
นี่ มันดันขึ้นพันนี้ไง
โอเค
มันดักพันนี้ก็จะยัง โอ้โหมันร้ายจัด โอเคทุกคน อันนี้เราไม่โดนนะครับทุกคน เราไม่โดนนะครับ
ดีนะ นิ่งนะ
โอ้อันนี้ ดักไม่ได้ครับ แต่ไม่ดักครับ โอ้อันนี้ก็ ยังไม่โดนครับ อ้าวทุกคนติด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 ทุกคนติดติดติดได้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 นี่นี่นี่
อุ้ย ได้เว้ยได้แล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยส่วนมากจะเป็นห่วงนะ
ติดครับ ใช่ห่วงนี่โอ้โหแน่นอนจัด ทุกคนนี่นี่ใหญ่นะครับ
โอ้ยใหญ่นะถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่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 
ไป
ทุกคนเลย เรามาดูกัน
อันนี้
คน อันนี้นะครับรอบแรกที่เราติดไปนะครับวันนี้ยังไม่ติดนะครับผม
นี่ดักไว้ไหนไป ไปกัน
โอ้ ไม่ติดครับทุกคน อุ้ย อุ้ยติดติดทุกคนติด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 โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคน
โอ้โหติด ตัวใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
นี่ทุกคน นี่
เป็นกับหรือห่วงครับ
เป็นห่วงครับผม
ห่วง
นี่ทุกคน นี่อู้
ครับทุกคน นะหลังจากกู้ รอบที่2นะครับ รอบแรกรวมรอบที่2นะครับเราได้5ตัวแล้วนะฮะทุกคน รอบต่อไป รอบเช้านะครับเราจะมากู้กันประมาณ8 โมงเดี๋ยวจะดูว่าจะได้อีกกี่ตัว ไปทุกคนตอนเช้ามาลุ้นอีกรอบหนึ่งได้กี่ตัวไป